สวัสดีครับ ตอนรับบ้านใหม่ก็ฝนตกใส่เลยครับแม่ๆครับ ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนผลไม้นะฮะ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะครับแม่ๆครับได้มาร่วม นะครับทำตรงกันศาสตร์นี้ให้ น้องนาตยาพี่วาสนาก่อนนะครับแม่ๆครับพอได้หลบแดดหลบฝนพอได้นอนนะครับ ครอบครัวแม่ควรครับและครอบครัวก็ต้องขอบคุณแม่ๆใจดีทุกๆท่านครับที่มีหัวใจรักช้างนะฮะ ไม่อย่างนั้นนะครับถ้าอยู่ที่เดิมตรงนี้ก็คงจะแฉะอีกนะครับแม่ๆครับก็คงจะแฉะอีกนะครับฝนก็ นะครับ ช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้วครับแม่ๆครับฝนก็จะตกบ่อยนะฮะ เป็นยังไงลูกได้อยู่โฮม แค่แน่อยู่เนาะลูกเนาะโอ้บ่เปียกอีกแล้วนะครับ ขอบคุณน้ำใจแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับที่เสียสละคะแนนของแม่ๆนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สร้างบ้านให้น้องนาตยาพี่วาสนานะครับได้หลบแดดหลบฝนนะครับแม่ๆครับ